คำว่าตรอมใจ
ค่ะ
ตรอมใจคือความรู้สึกที่ว่ามันเสียใจแบบสาหัสอะ
อืม
สาหัสแล้วมันจะมีความรู้สึกว่าชีวิตมันไม่น่าอยู่ เมื่อมีสิ่งใดก็ตาม
ค่ะ
ที่ใจเราไปยึดว่านั่นของเรา
อืม
สิ่งนั้นก็จะเป็นเหมือนตัวแทนเราหนึ่งอย่างด้วย
ค่ะ
และเมื่อมีอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นกับสิ่งนั้น
ค่ะ
สิ่งนั้นก็เหมือนเกิดปัญหากับเราด้วยทำปัจจุบันให้ดีที่สุดอะ
อืม
เหมือนที่เขาบอกกันว่าถ้าเราทำดีในวันนี้ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นไม่มีอะไรต้องนั่งนึกเสียใจ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการสูงวัยวาไรตี้กับตั๊กดนยาพงศ์พิวัฒน์และสาระความรู้ที่จะช่วยออกแบบชีวิตให้กับวัยเก๋าที่หัวใจยังฟิต ทั้งความรู้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกาย จิตใจ การวางแผนการเงิน กฎหมายน่ารู้ รวมไปถึงการรู้เท่าทันเทคโนโลยีค่ะ ซึ่งข้อมูลต่างๆ เหล่านี้จะช่วยให้เราอยู่ในสังคมสูงวัยได้อย่างมีคุณภาพนะคะ ซึ่งในช่วงต้นรายการวันนี้ค่ะ ตักพาคุณผู้ชมและพี่ๆวัยเก๋าออกเดินทางมาเรียนรู้ร่วมกับชุมชนเกาะกกอำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะ ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาได้รับรางวัลชุมชนสุขภาพดีวิถีไทยขึ้นชื่อในเรื่องของสมุนไพรจะมีอะไรน่าสนใจบ้างไปติดตามในช่วงห้องเรียนวัยเก๋าค่ะ ชุมชนเกาะกกนะคะ ได้รับรางวัลดีเด่นในเรื่องของชุมชนสุขภาพดีวิถีไทยค่ะ เขานำผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ในชุมชนนะคะ อย่างสมุนไพรมาแปรรูป จะมีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ มาพูดคุยกับคุณสำราญทิพย์บรรพตค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณสำราญคะชุมชนเราได้ชุมชนสุขภาพดีวิถีไทย
ครับเคยได้รับรางวัล
ค่ะ จากการส่งเสริมในเรื่องของอะไรบ้างคะ
จริงๆเริ่มตั้งแต่ วิถีชีวิตเลย
แล้วก็ที่มีอยู่ในชุมชนที่เราพัฒนาต่อมาก็คือสมุนไพร
ครับสมุนไพรก็ในพื้นที่จริงๆก็มีหลากหลายนะครับ จะเป็นดั้งเดิมพื้นที่เฉพาะพื้นที่ก็มีหรือว่าทั่วๆไปก็มีอย่างพวกขมิ้นชันพวกไพลพวก ใบส้มปล่อยใบมะขามอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ วันนี้เรามาดูการแปรรูปเป็นอะไรคะ
ตัวนี้ก็จะเป็น หมอนรองคอ
นี่
ที่ประยุกต์มาจาก
โอ้
สมุนไพรเดิมเราทำแบบสด นะครับส่งโรงพยาบาลส่งตามสปา
ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะใช้ต้องเอาไปนึ่ง
อืม
แต่ทีนี้มันก็ คนใช้งานมันอาจจะไม่ตอบโจทย์ วัยหรือช่วงเวลาหรือ ก็เลยออกแบบพัฒนากับร่วมกับน้องๆอย่างที่บอกที่น้องก็น้องๆมหาลัยธรรมศาสตร์ก็ลงมาพื้นที่
ค่ะ
นะครับก็ช่วยกันมาออกแบบว่า ถ้ามันสามารถใช้อยู่ บนคนเดินทางพนักงานออฟฟิศ นะครับหรือคนทำงานทั่วๆไปเนี่ยใช้ได้อยู่ตลอดเวลาก็เลยตอบโจทย์มาเป็น ลักษณะอย่างที่เห็นก็คือคล้ายๆหมอนรองคอ
ค่ะอันนี้น้ำหนักค่อนข้างดีเลยนะคะ
ก็คือกดทับได้พอดีนะครับก็ประมาณเกือบๆกิโล
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็กลิ่นหอมมากในนี้ประกอบด้วยอะไรบ้างคะ
ตัวหลักเลยก็จะเป็นสมุนไพรเท่าที่เรามองเห็นเนี่ยมีทั้ง ไพลมีทั้งขมิ้นชันมีทั้งกลุ่มพิมเสนกระบูนใบส้มปล่อยใบมะขาม
ไฟ ค่ะ ค่ะ
นะแล้วกลุ่มเครื่องหอมอะไรต่างๆที่ก็ใส่เข้าไปที่เป็นส่วนผสม
ค่ะ
นะครับ
สรรพคุณของหมอนรองคอนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ คนที่เป็นออฟฟิศซินโดรมนะครับหรือปวดเมื่อยคอเนี่ยอันนี้ก็สามารถเอาเข้าไมโครเวฟ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เขาจะเก็บความร้อนได้ประมาณสัก30 นาที30 นาทีเรา รู้สึกปวดเมื่อยรู้สึก นะครับเป็นไมเกรนเนี่ยมันก็จะช่วยได้นะครับแล้วก็
พอเราส่งเสริม จากสมุนไพรสดแบบนี้แปรรูปมาเป็นนี่เลยเรียกว่าหมอนรองคอเพื่อสุขภาพ
ครับ ครับ
สร้างรายได้ ให้ชุมชนเพิ่มมากขึ้นไหมคะ
ตัวนี้นะครับก็เท่ากับว่าเดิมที่เราเคยผลิตแบบสด ขายลูกละประมาณ100 บาทอย่างเงี้ยนะครับพอมาแปรรูปออกแบบ
ค่ะ
บรรจุภัณฑ์ให้ดูดีดูหรูแล้วก็นะครับใช้จากสดไปเป็นแห้งแล้วก็เพิ่มเรื่องของนวัตกรรมการเอาเข้าไมโครเวฟเข้าไปอีกนิดหนึ่งมูลค่าก็เพิ่มไปประมาณสัก 300-400% เลย
โอ้
<laughs> สูงมากครับ
300-400%
ครับ
คือเพิ่มสูงขึ้นเยอะมากนะ
เพิ่มสูงขึ้นเยอะมากครับใช่
เพิ่มรายได้แล้วก็เป็นของฝากติดไม้ติดมือเป็นถือว่ามาถึงที่นี่แล้วเป็นของที่ขึ้นชื่อของที่นี่เลยซื้อกลับไปฝากได้นะคะวันนี้ห้องเรียนวัยเก๋ามาถึงที่นี่แล้วนะคะมาเรียนรู้องค์ความรู้ในการทำหมอนรองคอสุขภาพเผื่อว่าได้นำไปประยุกต์ทำใช้เองที่บ้านนะคะมีขั้นตอนยังไงบ้างเดี๋ยวไปเรียนรู้พร้อมกันค่ะ
ครับ ขึ้นชื่อ ครับใช่ครับ ครับ
มาเรียนรู้ how to ขั้นตอนการทำหมอนสมุนไพรนะคะอยู่กับคุณแม่สาคูเดชคุ้มค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่คะนี่ในหมอนสมุนไพร
จ้า
นี้มีอะไรบ้างคะ
มีทั้งหมดจะอยู่ในตัวนี้ที่ผสมไว้ให้แล้ว
ค่ะ ในนี้มีสมุนไพรอะไรบ้างเอ่ย
อันนี้มีอย่างที่หนึ่งคือข้าวสาร
ค่ะ
<laughs> ข้าวกล้องนะเป็นข้าวกล้อง
ค่ะ
เป็นตัวทำน้ำหนัก จ้ะเป็นตัวทำน้ำหนักเป็นตัวเก็บความร้อน
ค่ะ
จ้ะแล้วก็ เป็นตัวที่ จะเก็บความหอมได้ด้วย หอมของพวกพิมเสนการบูนหลักๆคือหนึ่งจะมีไพ
ค่ะ
รนี้สรรพคุณของเขาก็คือ หอมแต่สดๆจริงๆก็คือ คลายเส้นอันนี้คือส่วนผสมที่สองก็คือขมิ้นชัน แล้วก็
ตะไคร้หอม
ตะไคร้หอม ใบมะขามใบส้มปล่อย จ้ะว่าจะอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยอันนี้จะผสมไว้หมดแล้วนะ
ค่ะ สรรพคุณโดยรวมของสมุนไพรข้างในก็คือคลายเส้นแก้ปวดเมื่อย
ตัวนี้มันจะช่วยความสดชื่น
ค่ะสดชื่นผ่อนคลาย
ผ่อนคลาย
ค่ะทีนี้มาถึงขั้นตอนการทำบ้างค่ะคุณแม่สาคู
ขั้นตอนการทำใช่ไหมก็แรกก็อย่างที่บอกคือ จะมีข้าวสารแล้วก็เราจะรวมสมุนไพรทั้งหมดลงอยู่ในนี้ทั้งหมด
ค่ะ
จ้ะแล้วเมื่อเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วก็ลงถุง ลงเลย
ก็คือจริงๆถ้ามีผ้านะคะที่บ้านก็คือสามารถเย็บ
<laughs> จ้า
ลองเอามาทาบที่คอตัวเองก่อนก็ได้ว่าเอ๊ะเราพอดีหรือเปล่าอยากจะได้
เราใช้น้ำหนักอยู่ประมาณ8 ขีดใส่ลงไปเลยจับเลยจ้า
ใส่ลงไปเลยใช่ไหมคะ เราลองวัดดูก็ได้นะคะว่าหมอนรองคอของเราเนี่ยจะอยากจะได้หนาหรือว่าบางหรือว่าอยากจะได้กว้างแค่ไหนเอาที่สบาย
จ้า จ้า จับใจเลยจ้าจับใจเลย
โครงสร้างสรีระร่างกายของเราเลยนะคะแล้วก็ พอเราได้ปลอกแล้วก็เอามาใส่ เสร็จแล้วนะคะหมอนรองคอค่ะใส่เลย สบายมากเลยสบายไหมคะ สุดยอดมากค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับกุลนะคะ วันนี้กุลจะมาออกกำลังกายนะคะ สร้างกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวนะคะ เพื่อการทรงตัวสำหรับผู้สูงวัยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ วันนี้กุลมีอุปกรณ์ช่วยค่ะ จะเป็นเก้าอี้นะคะ หรือโต๊ะนะคะ ช่วงระดับเอว หรือจะเป็นกำแพงก็ได้ค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เก้าอี้กุลจะอยู่ฝั่งขวาค่ะ มือขวานะคะ แตะเก้าอี้ระยะห่างประมาณ1แขนนะคะ ประมาณ1แขนเฉียงๆ เปิดขาเท้าสะโพกค่ะเราจะผ่อนหัวเข่าเล็กน้อยนะคะ เพื่อการทรงตัวและก็เพื่อการ support นะคะ ลดแรงกระแทกที่หัวเข่าค่ะ เปิดขาเท้าสะโพก เก็บหน้าท้อง ดึงสะดือเข้าหาสันหลัง แล้วก็ยืดสันหลังขึ้นหาศีรษะค่ะ ลำตัวตั้งตรงนะคะ ไม่แอ่น แล้วก็ไม่โค้งเกินไปค่ะ เก็บหน้าท้อง ยืดลำตัว มือขวาจับเก้าอี้ คราวนี้ค่ะ มือซ้ายจับเอว เราจะเริ่มจากข้างล่างก่อนนะคะ ถ่ายน้ำหนักที่หน้าท้อง ดึงขาขวาขึ้น วางลง ขาซ้ายขึ้น วางลง อันนี้นะคะ ถ่ายน้ำหนักที่ท้องดีๆค่ะ เวลาวางขาลงพยายามผ่อนหัวเข่านะคะ คราวนี้นะคะ เราใช้กล้ามเนื้อใต้ก้นค่ะ เป็นตัวดึงขึ้น ดึงลง คราวนี้ค่ะวางขาค่ะคราวนี้เราใช้ช่วงตัวข้างบนนะคะรีแลกซ์หัวไหล่ค่ะมือข้างหนึ่งประคองนะคะที่เก้าอี้หรือโต๊ะหรือกำแพงนะคะมือซ้ายค่ะหลังศีรษะเปิดหน้าอกบีบสะบักหลังเข้าไว้เก็บหน้าท้องคราวนี้ค่ะเราจะบิดลำตัวไปทางขวานะคะจำไว้นะคะมือไหนแตะอุปกรณ์เราจะบิดไปทางนั้นค่ะหายใจเข้ายืดตัวหายใจออกบิด กลับมาตรงกลางค่ะ หันไปทางขวาค่ะ สังเกตนะคะสะดือคุณจะอยู่แกนกลางคุณจะใช้ช่วงเอวค่ะเอวด้านซ้ายของเรานะคะหรือโอบิเป็นบินตัวบิดลำตัวเพราะฉะนั้นเอวด้านขวาที่ฝั่งตรงข้ามกันจะถูกทำงานด้วยค่ะ กลับมาตรงกลางค่ะเมื่อกี้นะคะเราทำด้านล่างแล้วนะคะขวาสลับซ้ายคราวนี้คุณจะทำข้างขวาข้างเดียวค่ะยกขาขวาขึ้นมา เก็บหน้าท้องขึ้นบิดลำตัวไปทางขวา วางขาลงพร้อมกลับมาตรงกลางขอด้านขวาก่อนนะคะยกขาขวาขึ้นใช้กล้ามเนื้อใต้ก้นดึงเข่าเข้ามาหาช่วงระดับสะโพกยืดหน้าท้องเก็บหน้าท้องเข้าไว้แล้วบิดลำตัว กลับมาตรงกลาง ขึ้น หายใจบิดลำตัวกลับมาตรงกลาง คราวนี้นะคะเราได้ใช้เอวแล้วเราจะใช้ช่วง upper body นะคะเพื่องอคลันช์ลงมาที่แกนกลางลำตัวค่ะ ยกขาขวาขึ้น หดลำตัวเอี้ยวมาค่ะ กลับมาตรงกลาง ถ้าไปได้นะคะพยายามนะคะดึงหน้าอกนะคะแล้วก็บิดลำตัวคิดถึงเอาข้อศอกมาหาหัวเข่า แล้วกลับมาตรงกลาง ไม่เป็นไรเลยค่ะถ้าสำหรับใครนะคะอยากจะทำแค่ด้านข้างเราก็ได้ใช้เอวเหมือนกันค่ะ ขออีก2ทีค่ะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ คราวนี้เรามาเปลี่ยนด้านดูนะคะ อุปกรณ์อยู่ฝั่งซ้ายค่ะ แขนซ้ายเหยียดยาวเปิดขาเท้าสะโพกเก็บหน้าท้องผ่อนหัวเข่า ยืดลำตัวค่ะ มือซ้ายมือขวาค่ะหลังศีรษะ เปิดหน้าอกหายใจเข้า ปิดไปทางซ้าย กลับมาตรงกลาง ใช้ช่วงเอวค่ะด้านขวาเป็นตัวบิด หลังตั้งตรงนะคะ ขาผ่อนงอ คราวนี้ค่ะ เราจะลองทำด้านบนกับด้านล่างคราวนี้จะเป็นยกขาซ้ายนะคะเก็บหน้าท้องเปิดขาเท้าสะโพกผ่อนหัวไหล่ดึงขาซ้ายขึ้นมาใช้กล้ามเนื้อใต้ก้นหัวเข่าระดับสะโพกเก็บหน้าอก แล้วก็บิดทางซ้าย กลับมาตรงกลางพร้อมวางขา ยก บิด ยก บิด คราวนี้เราลองมาเริ่มกันการ crunch oblique หรือ crunch ช่วงเอวนะคะโดยการใช้ช่วงหน้าอกด้านบนค่ะ ยกขึ้น บิดลำตัวโน้มตัวเข้ามาค่ะ กลับมาตรงกลาง คิดถึงข้อศอกหัวไหล่ แท็บไปที่หัวเข่า เราสังเกตเลยนะคะว่าการบิดลำตัวกับการคลันช์มันทำงานต่างกัน หายใจเข้าทายน้ำหนักดีๆค่ะ ขาที่ยืนผ่อนหัวเข่าตลอดเวลาค่ะ ขออีก2รอบ อีกรอบหนึ่งค่ะ ท่าเหล่านี้นะคะเหมาะกับผู้สูงวัยนะคะเพื่อการสร้างกล้ามเนื้อนะคะให้แข็งแรงกล้ามเนื้อส่วนแกนกลางลำตัวค่ะเมื่อไหร่มันแข็งแรงนะคะแน่นอนค่ะแกนกลางลำตัวและช่วงตัวข้างบนจะแข็งแรงทันทีและหลังล่างของเรานะคะก็จะลดแรงกระแทกด้วยค่ะนอกเหนือจากนั้นนะคะเมื่อไหร่ที่ช่วงกลางลำตัวของเรานะคะช่วงนี้นะคะท้องบนท้องล่างด้านข้างเอวนะคะแข็งแรงปั๊บแน่นอนค่ะจะ support กล้ามเนื้อนะคะและน้ำหนักลงไปถึงช่วงล่างโดยเฉพาะหัวเข่าสำหรับผู้สูงวัยค่ะลองทำกันดูนะคะ
ช่วงวัยเก๋าเล่าเรื่องกับต้นอ้อพัฒทีมาโกมลบวรกุลค่ะ ในช่วงนี้นะคะเราจะพูดถึงเรื่องของการสูญเสียคนที่เรารักไปนะคะไม่ว่าจะเป็นการจากเป็นหรือว่าจากตายนะคะต้นอ้อเชื่อว่าเรื่องของการสูญเสีย เป็นสิ่งที่ทำใจยาก บางคนทำใจได้ใช้เวลาแป๊บเดียวความรู้สึกก็ดีขึ้นนะคะ แต่ว่าบางคนอาจจะจมอยู่กับความรู้สึกนั้นในระยะเวลาที่ยาวนาน จะส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตใจอย่างไรบ้าง และเราจะแก้ปัญหานี้อย่างไรนะคะ มาร่วมพูดคุยกับดร.สุววุฒิวงศ์ทางสวัสดิ์หรือว่าพี่เอิญนักจิตวิทยาการปรึกษาค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีคุณอ้อครับ
พี่เอิญคะพูดถึงเรื่องของการเสียใจหรือว่าความผิดหวังความทุกข์ต่างๆ คนคนนั้นจะแสดงออกมาแบบไหนได้บ้างคะ
โอ้มันก็เป็นความรู้สึกเศร้าอะครับผมว่าหลักๆคือโทนเป็นความรู้สึกเศร้าแน่นอน
อืม อืม
เศร้าแล้วก็หดหู่ก็อาจจะเก็บตัว แล้วก็อาจจะคล้ายๆไม่ได้มีความรู้สึกสนใจที่จะใช้ชีวิตด้านอื่นๆไม่ได้ดูแลตัวเองอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ค่ะแล้วอย่างถ้าวัยเก่าเองนะคะถ้าแบบมีความรู้สึกที่เสียใจมากๆหรือว่าทุกข์มากๆจะส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตใจยังไงบ้างคะ
โอ้ใช่ครับมันก็จะกลับไปที่เรื่องเกี่ยวกับการตรอมใจเนาะผมว่าจริงๆแล้วอะครับมันตั้งต้นที่เราคุ้นเคยคำนี้เนาะคำว่าตรอมใจ
อ๋อ ค่ะ
ตรอมใจคือความรู้สึกที่ว่ามันเสียใจแบบสาหัสอะ
อืม
สาหัสแล้วมันจะมีความรู้สึกว่าชีวิตมันไม่น่าอยู่
ค่ะ
การปะทะกับความทุกข์ชุดเนี้ย
อืม
มันค่อนข้างหนักค่อนข้างยาก
ค่ะ
ที่จะอยู่กับมันนะครับ
อืม
เราจะรู้สึกไม่อยากยอมรับเลยว่ามันจะต้องเกิดขึ้นกับชีวิตเราพวกนี้สุดท้ายมันไม่ใช่แค่กระทบทางใจเนาะแต่มันจะกระทบเข้าไปที่ร่างกายด้วยกระทบร่างกายปั๊บทีนี้หมายความว่าความทรุดโทรมน้ำหนักลดอาหารก็จะไม่อยากกิน
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อย่างเงี้ยครับหรือแม้กระทั่งการออกกำลังกายหรือใส่ใจในชีวิตการดูแลตัวเองก็จะไม่เกิดขึ้น
อืม ค่ะ
เขาจะเริ่มอาจจะปลีกตัวตัดขาดตัวเองจากสังคมเพราะไม่อยากพูดคุยเรื่องนี้กับใคร
อืม ค่ะ
อย่างเงี้ยฮะ
เหมือนทิ้งทุกอย่างไปเลยแบบ
ทิ้งทุกอย่างทิ้งชีวิตตัวเองทิ้งทุกสิ่ง
ทุกอย่างมันพังไปหมดแล้วแบบนั้นเลยนะคะ
ใช่ใช่ครับใช่
อ๋อแล้วถ้ามันเกิดความรู้สึกนี้ในจิตใจของคนที่สูญเสีย
ครับ
พี่เอิญมีคำแนะนำไหมคะว่าเขาควรจะต้องเริ่มต้นยังไงหรือปรับความรู้สึกยังไงเพื่อให้เราหลุดพ้นจากความรู้สึกนั้นออกมาได้
ครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วแต่ละคนจะมีกระบวนการในการผ่านเรื่องนี้ไม่เหมือนกันแต่ว่าจริงๆแล้วเส้นทางอะครับมันจะคล้ายๆกันแหละ
อืม อืม ค่ะ
อย่างแรกมันเป็นเรื่องของการยอมรับว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นจริง
อ๋อ
สิ่งและต้องอยู่กับสิ่งนี้จนกว่าจะรู้สึกชินว่ามันคือความจริงชุดใหม่
อ๋อ อืม อืม
ที่เราเพิ่งถูกนำเสนอมา
อืม
เพราะงั้นนะครับแต่ละคนจะมีความกระบวนการเนาะที่ช็อกก่อนตั้งคำถามว่าจริงเหรือมันจะเกิดขึ้นในจิตเราที่ค่อนข้างเร็วเนาะ
ค่ะ
และพอสักระยะเวลาหนึ่งอะครับมันจะเริ่มไปสู่การปรับตัวเข้ากับความจริงชุดใหม่ว่า
ค่ะอืมอืม
ไม่มีแล้วนะเราจะเริ่มตื่นมากับทุกวันที่ยอมรับความจริงหรือว่าเห็นความจริงที่มันคงที่ว่า
อืม
ไม่มีนะไม่มีนะไม่มีนะ
ค่ะ
พอไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับก็จะมีคนที่เริ่มบอกว่าโอเคฉันพร้อมยอมรับในความเป็นจริงแล้วชีวิตฉันต้องไปต่อและฉันต้องอยู่กับสิ่งนี้ต่อไป
อืม อืม
แต่จะมีบางคนที่คล้ายๆไม่ว่าจะผ่านไปกี่วันก็ยังคงไม่สามารถรู้สึกยอมรับมันได้
ใช่ค่ะ
ตรงนี้จะเป็นจุดที่น่าเป็นห่วงแล้ว
อืม
เพราะว่าโดยธรรมชาติคนจะมีการปรับตัวและสามารถขยับออกได้ตลอดจากการเสียใจจากการสูญเสีย
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่คล้ายๆวนแล้วไม่สามารถออกได้ตรงนี้ต้องน่าเป็นห่วงแล้วครับก็คือจะต้อง
อืม ค่อนข้างออกยาก อืม อืม
อยู่เขาเรียกว่าคนใกล้ชิดต้องเอาใจใส่แล้วทำยังไงนะที่จะชวนให้เขาหลุดออกจากวังวนของการครุ่นคิดถึงความสูญเสียหรืออาจจะต้องบางทีก็ต้องพึ่งนักวิชาชีพแล้วบางท่านอาจจะต้องพึ่งจิตแพทย์พึ่งนักจิตวิทยาการปรึกษาอย่างนี้ก็มีเหมือนกันครับ
ค่ะ เออ ใช่ค่ะ อืม อืม คืออาการแบบไหนคะควรที่จะไปปรึกษาแพทย์แล้วคะ
โอ้ก็คือความรู้สึกแบบไม่อยากมีชีวิตอยู่อันนี้คือขั้นสุดเลยนะ
อ๋อ
สูญเสียจนรู้สึกว่าไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วอยากจะตายไปพร้อมๆกันตายตามไป
ค่ะ อืม ค่ะ
หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการเก็บตัวจนกระทั่งเรียกว่าเสียวิถีชีวิตปกติที่ควรจะเป็นเช่นการอาบน้ำการกินข้าวการดูแลตัวเองถ้าเขาไม่ทำเลยครับคือปล่อยตัวเองเน่าหมกอย่างนั้นไม่ทานข้าวแล้วก็ปล่อยตัวเองจมอยู่งั้นนะฮะก็คือแบบไม่ดูแลสุขอนามัยเลยอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม ค่ะ อืม อืม
พวกนี้น่าเป็นห่วงแล้วควรพบนักจิตวิทยา
ก็คือต้องไปปรึกษาแล้ว
ใช่ใช่ครับใช่
ค่ะและอย่างเรื่องของความรู้สึกที่บางคนเนี่ยเอาความรู้สึกของตัวเองไปยึดติดกับสิ่งที่สูญเสียไปอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความรักหรือว่าด้วยความหวงแหนต่างๆคือเขาจะต้องจับความรู้สึกตรงนี้หรือว่าจับใจตัวเองออกมายังไงเพื่อให้เขาสามารถที่จะดำเนินชีวิตต่อไปได้อะค่ะ
อืมอืม อืม โอเคครับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องพูดยากนิดนึง
อืม
พูดยากนิดนึงเพราะว่าเรื่องนี้มันจะไม่ได้เป็นแค่หลักการธรรมดาแต่เป็นความเข้าใจในระดับจิตและความเข้าใจของชีวิตนะครับ
ค่ะ อืม
เรื่องนี้มันจะใหญ่ขึ้นในหลักการของเชิงปรัชญากับศาสนาแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม
อย่างเงี้ยนะครับ คือเหมือนกับว่าพอเอาใจไปผูกปั๊บมันคือความผูกพันอะ
อืม
ทีเนี้ยถ้าเราใช้หลักการของแนวศาสนาพุทธเนาะหรือจะเป็นจิตวิทยาแนวพุทธก็มาอธิบายก็ตาม ก็คือหมายถึงว่าเมื่อมีสิ่งใดก็ตาม
ค่ะ
ที่ใจเราไปยึดว่านั่นของเรา
อืม
สิ่งนั้นก็จะเป็นเหมือนตัวแทนเราหนึ่งอย่างด้วย
ค่ะ
และเมื่อมีอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นกับสิ่งนั้น
ค่ะ
สิ่งนั้นก็เหมือนเกิดปัญหากับเราด้วย
อ้อ
เพราะงั้นจริงแล้วครับการใช้ชีวิตบนโลกนี้ทางศาสนาพุทธหรือจิตวิทยาแนวพุทธจึงบอกเสมอว่าอย่าใช้ชีวิตด้วยความประมาท
อืม อืม
เพราะประมาทคือการไม่คาดการณ์ว่ามีอะไรที่จะเกิดขึ้นกับเราได้บ้าง เมื่อเราใช้ชีวิตโดยที่ไม่ได้เผื่อไม่ได้ระมัดระวังและเรายึดโดยการเอาจิตเราไปผูกกับมันทั้งหมดอย่างเต็มตัว
อืม อืม ค่ะ
พอถึงจุดหนึ่งที่แบบสิ่งนี้ไม่อยู่อะครับ
อืม
จิตเราก็ร่วงทันทีอะครับ
ค่ะเหมือนเราไม่ได้เตรียมความพร้อม
แต่ถ้าเกิดมีการเผื่อใจใช่แต่ถ้าเรามีความเผื่อใจเราเห็นสรรพสิ่งที่เกิดบนโลกนี้เราเห็นญาติเราเราเห็นเพื่อนเราที่สูญเสีย
เออ ค่ะ
เราเห็นตามข่าวที่มีคนสูญเสียอย่างเงี้ยครับจริงๆแล้วการสูญเสียปรากฏอยู่ตรงหน้าเราตลอดเวลานะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นตามข่าวหรืออาจจะเป็นเพื่อนเราคนใกล้ตัวมันเกิดตลอดแต่แค่มันอาจจะยังไม่เคยเกิดขึ้นกับเรา
อืมคนใกล้ตัวหรืออะไรนะคะเออ อืม
ไม่ได้หมายความว่าจะไม่เกิดกับเรานะ
อืม
แต่ว่ามันเกิดขึ้นหลายๆที่แล้วทีนี้ถ้าเราไม่ได้เอาสิ่งพวกนี้ครับ
มา
มาตกผลึกเป็นปัญญาญาณของเราที่เราเข้าใจชีวิต
อืม ค่ะ
นั่นหมายความว่าจุดของการเผื่อใจมันจะไม่มีเลยและเมื่อไม่ได้เผื่อใจปั๊บเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้น
อืม อืม
มันคือ
มันจะหนักเลยนะคะ
การที่เราหนักเลยอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะเราก็เห็นหลายๆคนก็
อ่า
ดึงตัวเองออกมาค่อนข้างยากเหมือนกันนะคะ
ใช่ใช่ครับใช่
อย่างถ้าผู้สูงอายุเองบางท่านมีความเศร้า มีความเสียใจกับเรื่องนั้นมากๆเลยนะคะ
อ่า
คือไม่ควรปล่อยให้อยู่คนเดียวไหมคะหรือว่าเราควรที่จะปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวคะ
อันนี้ต้องคล้ายๆคอยดูแลถามไถ่เป็นระยะเพราะผมมองว่า
อืม
ผู้สูงวัยบางท่าน
อืม
เขาอาจจะชัดเจนว่าเขาเข้าใจแหละว่าต้องทำใจยังไง
อืม
แต่เขาขอเวลาอยู่กับตัวเองก่อนเพราะเรื่องนี้บางคนเขาบอกเขารู้แหละว่าต้องทำยังไงแต่เขาแค่ตอนนี้เขาอยากใช้เวลากับตัวเองสมมุติถ้าเขาสามารถพูดอย่างนี้ได้โอเคเราอาจจะคล้ายๆให้เขาใช้เวลากับตัวเอง
เออ ค่ะ เออ อืม ค่ะ
โดยที่เราคล้ายๆคอยถามไถ่คอยเช็คระยะไว้เรื่อยๆ
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดสมมติเขาไม่ตอบไม่ถามเก็บตัวไม่สามารถเห็นหนทางที่เขาจะดีขึ้นกว่านี้ได้
เออค่ะ
ผมว่าบางทีเราอาจจะต้องเข้าไปใกล้ชิดมากขึ้น
เออไม่ควรปล่อยให้อยู่คนเดียวแบบคิดเองไปเองบางทีอาจจะฟุ้งซ่านอาจจะทำร้ายตัวเองเลยก็ได้
ไม่ควรปล่อยใช่ครับ ใช่ใช่ ใช่ครับแล้วอาจจะต้องชวนเขาเข้าหานักวิชาชีพหรือใครก็ตามที่อาจจะคล้ายๆ
เออ
มีประสบการณ์ในเรื่องของการสูญเสีย
ค่ะ
เพื่อที่จะให้เขาได้เห็นว่าจริงๆแล้วการสูญเสียเนี่ยมันเกิดขึ้นกับทุกที่รอบตัว
อืม อืม
มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับเขาคนเดียวนะมันเกิดขึ้นกับทุกคนรอบตัว
อืม ค่ะแบบ
ทีนี้จะทำไงให้ผ่านไปได้ก็ต้องมีผู้มีประสบการณ์ที่ช่วยหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะนั่นแบบนี้คือใครควรที่จะอยู่กับคนที่รู้สึกแบบสูญเสียเสียใจหรือเข้าไปปลอบเขาควรจะเป็นใครคะ
ครับ ใช้คำว่าคนที่พร้อม <laughs> คนที่พร้อม
<laughs> ไม่คนที่พร้อมพร้อมรับฟัง
พร้อมรับฟังพร้อมจะอยู่กับเขาเพราะว่าต้องบอกว่าการอยู่ใกล้ชิดผู้ที่กำลังอาจจะมีภาวะซึมเศร้าเสียใจครับ
เสียใจ แบบอืม
ไม่ใช่สิ่งที่อยู่ด้วยได้ง่ายๆ
อืม
จะ เขาภาวะอารมณ์พวกนี้พร้อมจะดึงคนที่เข้าไป support เนี่ยให้จมไปด้วย
จมไปด้วยเลย <laughs> เพราะจะต้องมีความพร้อมทั้งกายและใจเลยนะคะ
จะหดหู่ไปด้วย ใช่เพราะงั้นคนที่เข้าไปไม่ว่าจะเป็นสถานะลูกหลานภรรยาญาติพี่น้องใกล้ชิดหรือจะเป็นใครก็แล้วแต่เงี้ยครับผมว่าอันดับแรกเลยนะตัวเขาต้องเห็นก่อนว่าตัวเองพร้อมก่อนแล้วก็ต้องพอประเมินตัวเองได้ว่าในสถานการณ์นี้เขาจะ
โอ้ ค่ะ ใจต้องแบบ <laughs> แข็งแรง เออ
support ได้แค่ไหน เพราะคนบางคนคือเอาตัวไปผูกปั๊บจมไปพร้อมกันทีนี้จมสองคนหนักเลย
อืม ไป ไปด้วยกันเลย
ใช่เพราะฉะนั้นตัวเขาควรเข้าไปโดยที่พอประมาณตัวเองได้ว่าได้แค่ไหน
ต้องดึงออกมาได้อืม
และถ้าไม่ไหวเขาต้องนึกออกว่าแล้วทางที่2ทางที่3ถ้าไม่ใช่เขาจะมีอะไรที่แบบมาสลับหมุนเวียนได้ไหมที่จะช่วยกันแต่ถ้าผูกไว้กับตัวเองคนเดียวเนี่ยโอกาสที่มันแบบจะแบบไปด้วยกันเนี่ยแล้วกลายเป็นว่าตัวเราอะครับอาจจะเกิดความรู้สึกหงุดหงิดรู้สึกเศร้ารู้สึกจมไปด้วยอย่างเงี้ยฮะมันจะสูงมากซึ่งตรงนี้มันจะกลายเป็นจมสองคน
อืม อ๋อ ค่ะ อืม
เพราะงั้นผมเลยได้ตั้งต้นว่าคนที่เข้าไปจะเป็นสถานะอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าแต่ละบ้านแต่ละครอบครัวมีความสัมพันธ์ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน อืม
คนที่พร้อมนั่นแหละ <laughs>
<chuckles>
คนที่จะอยู่
ต้องช่วยกัน
ใช่ต้องช่วยกัน
ต้องพร้อมทั้งกายและใจเลยนะคะเพราะว่าเข้าใจเลยนะความรู้สึกของคนที่สูญเสียเสียใจมันเป็นอะไรที่หดหู่
อ่า ใช่ครับใช่ หดหู่มากใช่ครับ
มากๆเป็นอะไรที่แบบบางคนถ้าไม่เจอเหตุการณ์นี้อาจจะไม่เข้าใจ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนว่าเราต้องเข้าไปพร้อมที่จะ
อืม
รับฟังเขาแบบเต็มที่มากๆเลย
พร้อมจะอยู่พร้อมจะเข้าใจแล้วก็ไม่ต้องไปเร่งเขาอะครับเพราะว่าของพวกนี้แต่ละคนจะค่อยๆออกมาตามความพร้อม
อ๋อ ค่ะ
แต่การไปเร่งเขามากเกินไปอะครับบางครั้งมันทำให้เขายิ่งรู้สึกปิดตัวเองเนาะแต่จริงแล้วอีกอันนึงครับที่จะชวนให้คนที่เข้าไปดูแลเนาะ
อืม อืม ค่ะ อืม
ได้ใช้หลักคิดนี่ก็คือว่าเวลา เกิดการสูญเสียขึ้นเนาะคนที่กำลังเศร้าอะครับจะเอาจิตไปผูกอยู่กับสิ่งที่หายไปกับสิ่งที่สูญเสีย
อืม ค่ะ
แต่จะไม่ได้เอาจิตไปวางกับสิ่งที่ยังมีอยู่
อืม
นั่นหมายความว่าพอเขามองแค่ว่าเขาเสียอะไรอะครับเขาจะคิดว่าชีวิตเขาเสียไปทั้งหมดแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ครับเราอาจจะสามารถชวนให้เขาค่อยๆน้อมจิตกลับมาเห็นสิ่งที่เขายังมีอยู่บ้างแต่แน่นอนเราจะไม่ได้หักเขาแบบหักคอว่า
อืม ค่ะ อืม
จากไม่มีเป็นดูสิ่งที่มีสิทั้งหมดมันไม่ใช่อย่างนั้นครับแค่เราจะเติมบางอย่างเพื่อให้เขาได้สติว่า
อืมอืม เขาก็มี
ใช่แหละตรงนี้เขาสูญเสียเขาเสียใจแต่เขายังมีคนที่ยังห่วงใยยังมีคนที่ยังอยู่กับเขานะ
เออ อืม ค่ะ
และถ้าเขาไม่ได้อยากให้แบบสิ่งนี้เกิดขึ้นว่าเฮ้ยฉันยังทำได้ดีไม่พอ
อืม
เพื่อไม่ให้มันเกิดซ้ำเป็นลูปที่สองก็ให้ทำกับคนที่ยังอยู่ให้ดี
อืม อืม
อย่างน้อยเขาจะได้เห็นว่ามีสิ่งที่เขายังต้องได้อยู่และมีคุณค่ากับเขาอยู่ครับ
ค่ะและอย่างเวลาคนที่จะเข้าไปปลอบเขาหรือว่าเข้าไปอยู่เป็นเพื่อนเขาสิ่งไหนที่ไม่ควรทำคะ
อ่า ครับ ผมว่าคือการเร่งแล้วก็การหงุดหงิดใส่ว่าทำไมถึงยังเศร้าอีก
<chuckles>
ผมว่าสิ่งนี้หนักมากเลยนะมันทำให้คนที่สูญเสียรู้สึกว่าแบบไม่ถูกเข้าใจ
อืม ค่ะ อ๋อ
มันจะกลายเป็นว่า ยิ่งอยู่ยิ่งอึดอัด
เขาก็ไม่อยากอยู่แบบนี้ไหมคะคือไม่อยากอยู่ตรงนั้นด้วย
ใช่ ใช่ครับใช่
อยากให้พี่เอิญนะคะฝากถึงพี่ๆทางบ้านสักนิดนึงนะคะพี่ๆวัยเก๋าสักนิดนึงคือ คนที่จากไปเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่ เราเองหรือว่าผู้สูงอายุจากไปหรือว่าคนที่อายุน้อยกว่าก็อาจจะจากไปก่อนเราได้เหมือนกันอยากให้พี่เอิญได้แนะนำถึงเรื่องของการเตรียมความพร้อมกับความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เพื่อให้เราเนี่ยยังสามารถรับมือได้และก็ดำเนินชีวิตต่อไปได้ค่ะ
อ่าอ่า อืม ต้องบอกงี้เวลาพวกเราเกิดมาครับตั้งแต่เด็กๆเนาะจริงๆที่เราเกิดมาเรายังไม่ได้ผูกพันกับอะไรเลย
อืม
อย่างมากเราก็จะผูกพันกับพ่อแม่ครอบครัวซึ่งสิ่งนี้ครับค่อยๆถูกน้อมนำหรือว่าถูกแนะนำให้เรารู้จักไปทีละอย่างสองอย่าง
อืม อืม
เราอาจจะเริ่มรู้จักจาก พ่อเราเริ่มรู้จักแม่เราสักพักเราเริ่มรู้จักพี่เราน้องเราแล้วก็เริ่มรู้จักตัวเราเอง
อืม ค่ะ
แล้วพอชีวิตเราเติบใหญ่ขึ้นก็จะเริ่มถูกแนะนำให้รู้จักเพื่อน
อืม
ถูกรู้จักแฟนถูกรู้จักอะไรสักอย่างที่มากขึ้นหรือพอเรามีลูกเองปั๊บเราเริ่มถูกแนะนำให้รู้จักการมีความสัมพันธ์กับคนที่เป็นลูกของเรา
อืม อืม
พวกนี้มันเหมือนกับเป็นสิ่งที่ค่อยๆเติมให้เราเกิดความผูกพันเกิดการยึดโยงขึ้นมากับโลกใบนี้ครับ
อืม อืม
ทีเนี้ยถ้า เราไม่ได้สังเกตชีวิตเนาะสุดท้ายครับมันจะมีจุดที่เราถูกแนะนำและมันจะมีจุดของมันตอนท้ายที่จะต้องถูกเรียกว่าถูกเชิญให้ออกจากชีวิตเรา <laughs> ไม่ว่าจะรู้จากชีวิตอะไรก็ตามทีนี้ถ้าเราคล้ายๆหมั่นทบทวนสิ่งนี้อยู่เสมอเงี้ยครับ
อืม
เมื่อเกิดการสูญเสียขึ้นใช่แหละมันจะมีความเสียใจเพราะเราคือปุถุชน แต่อย่างน้อยมันจะมีจุดที่มันเป็นคล้ายๆลดจุดที่ลดแรงปะทะลดแรงกระแทกกับความทุกข์ให้เรารู้สึกว่า
อืม
ต่อให้เราเสียใจแต่เราเข้าใจสิ่งนี้มาล่วงหน้าแล้วว่ามันอาจจะเกิดขึ้นและเราได้เตรียมคิดถึงสิ่งนี้ไว้ก่อนแล้วสิ่งนี้ไม่ได้เหนือความคาดหมายอะไรเลย
อืม อืม อืม
เพราะงั้นก็เลยอยากฝากให้ทุกคนเนาะลองนำแนวคิดนี้ไปทบทวนในแต่ละประจำในชีวิตประจำวันทุกๆวันเพื่อที่ว่าวันหนึ่งเมื่อเกิดอะไรกับเราเนี้ยครับจะได้ไม่ต้องเสียใจและอีกอย่างสุดท้ายก็คือว่าทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะ
อืม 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 อืม
เหมือนที่เขาบอกกันว่าถ้าเราทำดีในวันนี้ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นไม่มีอะไรต้องนั่งนึกเสียใจ
อืม
เราได้ทำดีเต็มที่และบนเงื่อนไขบริบทชีวิตที่มันเป็นเพราะงั้นอยากให้ทุกคน
อืม อืม
ใส่ใจเนาะใส่ใจรายละเอียดกับการใช้ชีวิตให้รู้สึกว่าเฮ้ยเราได้ทำวันนี้เต็มที่แบบไม่มีข้อกังขาและ
อืม
อย่างเงี้ยครับ
อืม วันนี้ต้องขอบคุณนะคะดร.สุวัวุฒิวงศ์ทางสวัสดิ์ค่ะที่มาให้คำแนะนำดีๆด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
และทั้งหมดนี้ค่ะคือรายการสูงวัยวาไรตี้คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรายการได้ใหม่ผ่านทาง ALTV ช่อง 4 ทีวีเรียนสนุกค่ะอีกหนึ่งช่องทางคือ www.altv.tv และถ้าคุณผู้ชมนะคะอยากเข้าร่วมกิจกรรมในรายการหรือว่าให้รายการนำเสนอเรื่องราวอะไรสามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้ค่ะผ่านทาง Facebook Fanpage ALTV ช่อง 4 ค่ะวันนี้ต้นอ้อและพี่เอิญหมดเวลาแล้วค่ะลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ